สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องจ่าวิทย์คิดแล้วทำ วันนี้จะมาดูนะครับ บ่อหอยประทุมทองนะครับ หอยประทุมทองของเรา หอยประทุมทองเป็นหอยที่ เกิดจากระหว่างสายพันธุ์หอยพันธุ์เชอรี่สีทองนะครับ ถ้าพวกเราจะได้ยินกันเยอะๆหน่อยก็คือ พันธุ์เชอรี่สีทอง แต่ว่าพันธุ์ที่จ่าวิทย์เอามาเลี้ยงนะครับ ในวันนี้ก็คือ พันธุ์ประทุมทองนะครับ เริ่มฟักจากการเป็นไข่เลยนะครับ จากการเป็นไข่นะครับ ใช้เวลาฟัก7 ถึง 12 วันนะครับ7 ถึง 12 วันในการฟักนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ดู นี่นะครับ ไข่หอยเชอรี่พันธุ์ปทุมทองนะครับ หอยเชอรี่พันธุ์ปทุมทอง ก็ฟักไป2ฝักแล้วนะครับ2ฝักครึ่ง เหลืออีก3ฝักนะครับ
มีหวานหมอ
ก็จะตกลงในนี้นะครับ เราก็จะใส่ตะแกรงไว้นะครับ ใส่ตะแกรงไว้ด้านบนแล้วก็จะตกมาด้านล่างที่มีผักตบชวากับแหนรองรับไว้นะครับ เพื่อที่ให้ไข่ที่ฟัก ได้ลงมาอยู่อาศัยนะครับ ตอนนี้ก็
ใส่
ฟักได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะรอวันที่ หอยเขา
เมียวมานี่
โตขึ้นมานิดนึงนะครับ
เมียว
สำหรับใครที่สนใจหอยประทุมทองก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เมียวมา